สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับวันนี้เจอ map Brainrot Tower Defense ใหม่แล้วทุกคนน่าจะเข้าท่ากว่าอันเก่านะเพราะว่าผมดูแอนิเมชันแล้วเห็นไหมฮะดูดีมากเลยนะครับอันเก่าผมเคยรีวิวไว้แล้วนะทุกคนกับ Brainrot Tower Defense นะครับอันนี้เป็น Just Brainrot Tower Defense นะครับทุกคนเดี๋ยวรอรับของรายวันก่อนแล้วกันเฮ้ยทุกคนรู้สึกว่าไอเกมนี้คุ้นๆนะ คุ้นๆมากเลยครับอาจจะเป็นเจ้าของเดียวกับ map ไอ Garden Tower Defense อีกอันหนึ่งอ่ะไม่ใช่ Garden Tower Defense ที่ดังๆนะเป็น Garden Tower Defense ที่โดนปิดไปก่อนนั้นนะทุกคนใช่แน่ๆเลยทุกคนเนี่ยสไตล์คล้ายๆกันเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมสุ่มของก่อนแล้วกันนะฮะ สักครู่นะมีอะไรบ้างสินค้าอันนี้มีกล่องเปิดกล่องกันแล้วกันปุ๊บใช่เลยครับผมเจ้าเดียวกันแน่นอนครับ โอเคได้เพชรมานะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะฮะ ปุ๊บได้ตัวอะไรเอ่ยโอ้นี่ หน้าตาการสุ่มก็ดูโอเคนะโอ้ผมได้เป็นนี่ครับผมโบซิก้าบัมบาลัมนะทุกคนอัมบาลัมนะฮะสุ่มต่อได้ตัวอะไรเอ่ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอุ้ย ตาลาเลโลตาลาล่านะครับผมได้ฉลามสามขานะทุกคน อะไรต่อไป เป็นโอ้เป็นบอมบาดิโลคอกโคดิโลนะฮะ <laughs> อ่านยากชิบหายเลยแต่ละชื่อ ต่อไปเป็นอะไรเอ่ย ต่อไปเป็นอะไรเอ่ยปุ๊บได้ตัวซ้ำนะข้ามไปไม่สนใจ ต่อไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บเขาน่าจะมี skip ไปเลยนะไม่ต้องแบบมารออย่างเงี้ยโอ้โหตัวซ้ำอีกแล้วนะ ตัวซ้ำบ่อยเกิน โอเค เก้าอี้เหรออยากได้เก้าอี้อ่ะตุงตุงสฮูระโอเคหมดแล้วนะโอเค ไม่เป็นไรครับมาเดี๋ยวเรามาใส่เป็นนี่ฮะ แล้วก็เอานี้ออกไป ถอนออกนะฮะแล้วก็ใส่เป็นตัวนี้ไปนะฮะสวมใส่โอเคครับเราได้มา2ตัวที่เป็นตัวใหม่ๆนะทุกคน อ๋อนี่มีฟิวชั่นจริงๆด้วยครับผมใช่เลยครับ map เดียวกันกับ map นั้นแน่นอนครับ นี่ฮะใช่เลยครับสไตล์คือใช่เลยครับผมโอเคผมจะเล่นเป็น2ดาวเลยแล้วกันนะลุยเลย2ดาวนะครับเริ่ม มานี่ฮะใช่เลยครับผมโทนภาพสีอย่างนี้ใช่เลยครับถูกต้องเลยนะผมชอบมากในโทนภาพสีอย่างนี้นะ วางไปเลยครับผมนี่ตุบๆตาลาเลโลตาลาล่านะทุกคนกดคูณ2ไปเลยครับนี่ครับไวมากเกมถือว่าไวนะผมชอบมากเกมไวๆเนี่ยนี่โจมตีเป็นลายนะ ปุ่มปุ่มชนชนมงมงแล้วตุงตุงอ่ะตุงตุงโจมตีเป็นไงตุงตุงน่าจะโจมตีเป็นเดี่ยวนะครับ โจมตีเป็นเดี่ยวนี่ฮะเอฟเฟกต์สวยงามครับผมชอบมากเลยนะแบบนี้นี่ฮะแค่นี้ก็ชอบเลยนะผมมั่นใจมากครับว่าแบบนี้น่าจะดังน่าดูนะเพราะว่าเอฟเฟกต์ก็ดีครับผมไม่ lag ด้วยนะฮะ เอฟเฟกต์สวยกว่าอีกแบบหนึ่งแต่อีกแบบหนึ่ง lag งงมากเลย นี่อัปเกรดตัวนี้ไปโห damage แรงมากครับสำหรับตัว รถชนนี้ไอ้ล้อรถนะฮะ ไอ้คนทำมันก็หาทำเนาะกบแล้วก็เป็นล้อรถอย่างนี้เนี่ย <laughs> เป็นสรีระวิทยาที่แบบไม่ได้เลยนะเป็นแบบแฟนตาซีสุดๆเลยนะครับแล้วใครจะคอสเพย์ตามได้วะเนี่ยอย่างเงี้ยดูดิ กลมๆเงี้ยคอสเพย์ตามไม่ได้นะเนี่ย โจมตีไปครับ wave 7แล้วนะไวมากครับนี่แค่คูณ2แล้วเนี่ยไวมากครับผมชอบมากเลยเกมไวๆไงทุกคนเนี่ยดีมากๆเลยเกมไวๆเนี่ยผมชอบมากๆโอเคโอ้นี่อัปเกรดไปปุ๊บตันแล้วครับโอ้เป็น rainbow ครับเป็น rainbow ครับดูดิ ล้อรถ rainbow โอ้โห อ๋อนี่ครับเขากลิ้ง2รอบนะเดี๋ยวลองเป็นตุงตุงซาฮูล่าบ้างดีกว่าอัพให้ตันจะเป็นยังไงนะฮะ สำหรับตุงตุงโอ้ตีแรงมากตุงตุงซาฮูล่า โอ้นี่ครับเอฟเฟกต์คือแบบท่าทางเขาแบบไม่อยู่นิ่งนะขยับขยับเหมือนมันมีความเป็น game แบบ hyper นึงแบบคนแบบอยู่นิ่งไม่ได้อะทุกคนดูดิ <laughs> ขยับรัวๆเลย นี่แต่ใช้ได้นะเนี่ยทุกคนแบบนี้ผมชอบเลยนะ ดีที่สุดนะฮะ โอ้นี่ครับผมโอ้โห ตุงตุงสหูราโอ้โหนี่ครับพออัพตันแล้วเหมือนจะเป็นโจมตีแบบเป็นลายนะทุกคนเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งเดี๋ยวเราลองอันนี้มาบ้าง นี่ วางลงไปครับฉลามนะ ฉลามยังไม่ตันนะ ฉลามโจมตีเหมือนเป็นโจมตีเดี่ยวนะฉลามนะฮะ โอ้นี่ครับปึ้ม ฉลามโจมตีกว้างมากอ๋อนี่ฉลามโจมตีเป็นวงนะวง LE นะเป็น Circle LE นะครับ โอเคตันนะครับผมฉลามโอ้นี่ครับตาเลโลตาลาล่ากลายเป็นฉลามไปแล้วตอนนี้ฉลามยักษ์เลย โจมตีไปฮะโจมตีเป็นยังไงอันนี้ โจมตีเป็นน่าจะเป็นโจมตีเดี่ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่โจมตีแรงอยู่นะ 6,000 เลยนะฮะ damage แรงกว่าไอ้เจ้าล้อรถนี้นะฮะนิดนึง โอเคแต่ล้อรถผมว่ามันดีสุดแล้วนะ รู้สึกว่ามันแบบ กิ้งกิ้งชนชนโกงดี อัปเกรดเพิ่ม นี่ตุบตุบตับตับ มาเลยมาเลยโอ้โหแหลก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 เริ่มแหลกแล้วนะเพราะว่า monster เริ่มมาเยอะเอฟเฟกต์เริ่มกระจายนะ โอเคต้องมุมสูงหน่อยหน่อย มีกี่ wave เนี่ยไม่รู้เหมือนกัน อัปเกรดไป ตาลาตาลาลาชนมันชนมัน โอ้นี่ครับชอบมากเลยกลายเป็น rainbow อ่ะโคตรเฟี้ยวอ่ะดูดิ rainbow เลยสวยงามมาก นี่สวยงามมากครับอ๋อนี่ครับมีหน่วยให้อัพตรงนี้ได้ด้วยครับดีจังเลย นี่ไงอันนี้เป็นโจมตีแบบซิงเกิลนะ โอ้ฉลามตาลาเลโลตาลาลาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ถ้างั้นอะ ที่เก่งที่สุดในเซตนี้ของผมก็คือจะเป็นเจ้ากบนี้นะทุกคน นี่เจ้ากบนี้ เอ้ยอัปเกรดไปเลย15 wave แล้วยังไม่ชนะเลยเหรอแสดงว่าน่าจะสัก20 wave หรือ25 wave นะทุกคน อัปเกรดไป นี่มาแล้วครับบอสมาแล้วอ๋อ15 wave ครับ15 wave ชนะแบบไวมากครับ ได้เป็นแครอทมาด้วยอะไรมาด้วยโอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อน นี่ทุกคนมีโค้ดด้วยนะเป็นโค้ดดินดินดินนะฮะ ดินดินโค้ดเอาใส่ตรงไหนโค้ดอ่ะอ๋อมัน boost นี่ด้วยครับผม boost friend ได้ด้วยครับทุกคนตรงนี้นะฮะเป็น boost นะฮะ boost เพื่อนนะฮะ นี่เชิญเพื่อนมาครบโอ้โหได้เงินเยอะมากเลยทุกคนนี่ ไม่ได้ครับผมต้องเชิญแล้วทุกคนนี่ฮะโชคดีมากเลยที่เราเป็นแบบยูทูบเบอร์นะฮะเชิญใครใครก็รับนะบอกเลยเชิญรัวๆครับปุ๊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 บ นี่คือเทคนิคการหาเงินนะฮะ ดูดิได้เงินเท่าไหร่นะ คุ้มแน่นอนครับได้เงินเยอะแน่นอนฮะนี่เดี๋ยวคอยดูเด็กๆมาเล่นตามผมเต็มแน่นอนนะฮะแบบนี้ โอเคแบบนี้สนุกนะควรสนับสนุนนะครับ รู้สึกเหมือนมีมพวกนี้มันจะไม่มีลิขสิทธิ์ด้วยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันอันนี้ไงเข้ามาแล้วคนหนึ่งกิกโกโจนะฮะมาแล้วมาแล้ว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่นี่นี่เชิญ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  เชิบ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  เชิญมาให้หมดเลยครับ มีใครเชิญให้หมดนะฮะ นี่มาแล้วคนหนึ่งนะครับ นี่ โอ้โห สวัสดีเพื่อน เย้ เดี๋ยวไปเล่นด้วยกัน อะไรเนี่ย อันนี้สุ่ม โอเคเขาให้สุ่มเราก็สุ่มไปแล้วนะอันนี้ สุ่มเลยปุ๊บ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  โอ้ ได้ตาเลโลตาลาไล่แล้ว ไม่ค่อยเก่งนะ ไม่อยากได้ เดี๋ยวผมสินค้านี้มีภารกิจด้วยครับนี่ครับ เคลมไปมี main ภารกิจด้วยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มีอะไรให้ทำเยอะอยู่นะ นี่ฮะ มี friend boost นะฮะ มาแล้วอีกคนหนึ่งมาแล้วอีกคนหนึ่งนะฮะ นี่ ตอนนี้มาแล้วนะฮะ ได้แล้ว success 2คนแล้ว เดี๋ยวเชิญเพิ่ม นี่ตอนนี้ก็เชิญไปได้4คนแล้วนะครับ เหลือแค่1คนเท่านั้นนะครับ ก็จะได้รับอีก 2,000 เพชร <laughs> รอรอรอเดี๋ยวเชิญอีกคนหนึ่ง นี่หาเชิญก่อน โอ้ พวกนี้เขาไม่ on แล้ว เนี่ย ต้องเชิญคนที่ on เท่านั้นนะครับ ไม่งั้นคนเชิญคนที่ไม่ on ไปก็เท่านั้น เพราะว่าเขาไม่อยู่นั่นเองนะฮะโอเคได้แล้วครับผมนี่ครับ คนสุดท้ายมาแล้วครับผม เอ้าทำไมเขาไม่เห็น เอ้าไม่ได้อะ คนสุดท้ายแล้วนะเนี่ยขี้โกงครับเนี่ย เชิญเพื่อนมาตั้งเยอะแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยดูดิเห็นไหมเนี่ย เพื่อนมาตั้งเยอะแล้ว อ๋อ4คนเอง4คนเอง Let's play โอเคโอเค เดี๋ยวไปเล่นแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ขอเนี่ยสุ่มก่อน โอ้ อันนี้คืออะไร7วันสุดท้าย อ๋อ นี่ฮะ โห เป็นอันนี้เป็นเก้าอี้ น่าสนใจมาก โอเค เดี๋ยวเราสุ่มก่อนนะฮะ ปึ๊บ เดี๋ยวไปเล่นนะเพื่อน รอก่อนนะ ใจเย็นขอสุ่มก่อนนะเพื่อน โอ้ ได้เป็นในรถนี้มาฮะ ปึ๊บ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  เฮ้ย rainbow ด้วยครับ ติดเป็น rainbow ด้วยครับทุกคนดูดิ อ๋อ นี่ครับ เป็น rainbow ด้วยนะฮะ นี่รอรถ rainbow ครับ เรารอรถ rainbow นะฮะ ดูซิจะเป็นไง นี่ไงมี rainbow ด้วย เอ้ย เอาว่ะเจ๋งว่ะ ถอดอุปกรณ์ทั้งหมด แล้วก็ ใส่เป็น rainbow ไปนะฮะ ไหนเอา rainbow หายไปไหนอ่ะ นี่ rainbow ไปใส่ สวมใส่ rainbow นะ rainbow นี่ทำอะไรได้ rainbow unit view อ๋อ critical strike ability ด้วยนะ โอเคครับ มันมี critical ด้วยนะ สำหรับติด rainbow นะครับ ขี่แล้วก็เอานี่ เอานี้ไป ตาลาเลโลตาลาลานะฮะ ไปลุยกัน ไปไปไปลุยลุยลุยเพื่อน ไป let's go เพื่อนไปลุยกัน ตรงนี้ friend boost ได้ครบยัง นี่ครับได้ครบแล้วครับ ปึ๊บ เดี๋ยวค่อยมาสุ่มแล้วกัน เดี๋ยวเพื่อนรอนานนะฮะ นี่นี่นี่เพื่อนมานี่ นี่นี่ เดี๋ยวเราพาเพื่อนไปเล่นตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่ อันนี้ละกันด่านแรกก่อนนะ เพราะเพื่อนน่าจะยังไม่ได้เล่นนะฮะ มามามาเข้ามาเข้ามา จึ๊บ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  สวยครับ ไปกันเลย นี่เริ่มแล้วนะ กดไปเลยนี่ครับ โอตาลาเลโอตาลาลา นี่วางเลย ปึ๊บ วางไว้เลยครับ ปึ๊บ เจ้าตัวรถคูณ2ไปสบายๆ กด auto skip ไปเลย นี่มี friend boost ด้วยนะครับ บวกเขาเรียกอะไรนะ บวกเพชรอีกนะ ดีมากเลยนะครับ ได้เพชรเพิ่มเติมอีก โกงจัดๆ นี่ เดี๋ยวเรานี่ไปเอาตัวนี้นะ ตัวนี้ชื่ออะไรวะเนี่ย วางก่อน วางไม่ได้อะ อ๋อ ต้องวางตรงทางครับผม เป็นตัวต้องวางตรงทางนะ นี่ฮะ อ๋อ โอเค ตัวนี้ชื่อว่า บอมบาดิโล คอโคดิโลนะเฮ้ย มีภาษาไทยด้วยครับทุกคนดูดิ ตรงเนี้ย เป็นภาษาไทยด้วยอ่ะ อย่างเฟี้ยวเลยอ่ะ อ่านได้สบายเลยนี่ฮะ อัปเกรดไป เดี๋ยวลองอัปเกรดให้ตันดูนะจะเป็นยังไงนะฮะ นี่ติดสายรุ้ง อุ้ย อุ้ยเพื่อนเรามีตัวนี้สายรุ้งด้วยอ่ะ อย่างเวอร์ นี่ครับ เฮ้ยแต่ตัวนี้มันโจมตีแบบด้านบนอย่างนี้โคตรโกงนะเนี่ย ปึ๊บ max แล้วครับ โอ้ นี่ครับเป็นเครื่องบินทองคำนะ โห ทิ้งเป็นระเบิดขั้นสุดยอดนะ ดูดิ โคตรเฟี้ยวอ่ะ โอ้โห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  เอฟเฟกต์โคตรเวอร์ เฮ้ย และเอฟเฟกต์เวอร์แต่ไม่ lag เลยทุกคนดูดิ เขาทำได้ยังไงอ่ะ เจ๋งอ่ะ ปกติ lag แล้วนะ นี่ผมไม่ lag เลยอ่ะ ดูดิ ปกติผมจะ lag แล้วอ่ะ ปึ๊บ วางอีกลำหนึ่งโอ้โห ลำจิ๋วเลยลำนี้ อัปเกรด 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 นี่ครับ ตูม ตูม อย่างเวอร์ โคตรโหด โคตรเทพ โคตรอันตรายนะ โกงจัดเลยอ่ะ พลังระเบิด โอ้โห เอฟเฟกต์คือเวอร์จัด เท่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 ชอบชอบชอบ สุดจัดทุกคน แล้วดูดิ damage มันเป็นสีนี้ด้วยนะ สีรุ้งด้วยนะครับ โคตรเฟี้ยวเลย เขาทำดีนะเนี่ย ทุกคนแบบนี้ ชอบเลยอ่ะ ผมชอบเลย ผมถูกใจมากนะครับ แบบนี้คือถูกใจเลยนะฮะ ใช้ได้เลย นี่ อันนี้ผมวางไว้เพื่อที่จะทำเป็นปกคลิปนะฮะ อัปเกรดก่อน อัปเกรดตันแล้ว โอเค ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า เป็นปกคลิป นี่ โอ้โห ดูครับ โคตรเฟี้ยว โอ้โห เฟี้ยวมาก เฟี้ยวมาก ตรงนู้นก็ตุ้มตามตุ้มตามไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอปรับเป็นคูณ 1ก่อนนะ เพราะว่าผมจะอัดปกคลิปนะฮะ ทำปกคลิปเดี๋ยวขายก่อน จะได้ทันไวๆนะฮะ โอ้เงินไม่พอ เงินไม่พอ เดี๋ยวขอขายทิ้งอีกรอบหนึ่ง จึ๊บ โอเค แล้วทำปกคลิปก่อนนะ ทำปกคลิปเสร็จแล้วนะครับ นี่มาดูกันต่อ โอ้โห ตุ๊บตับ ตุ๊บตับ ตุ๊บตับครับ นี่ฮะ กลิ้งกันรัวๆฮะ กลิ้งลุนๆกันรัวๆ เดี๋ยวขายทิ้งก่อน ขายทิ้งก่อน เราต้องมีนี้ เราต้องมีแบบเพื่อนให้ได้นะ เป็นช้างลุงอยากได้ช้างลุงอ่ะ โคตรโหด โอ้โหนี่ครับ ติดที่ติคอน อย่างเวอร์ วางระเบิดครับ วางระเบิด C4 โอเควางอีกตัวหนึ่ง ปึ๊บ ผมชอบมากเลยครับที่แบบเขาทำไม่ยากเกินไปทำให้เด็กเล่นๆได้นะฮะ ซึ่งผมก็ชอบเล่นแบบที่ไม่ยากเกินไปนะ มันไม่เสียเวลาชีวิตดีนะครับ แบบง่ายๆหน่อยนะ ไม่ต้องยากเกินไปหรอกนะบางที นี่ อันนี้โจมตีมันแบบว่า full LE เลยนะเนี่ย เห็นไหมมันเป็นวงๆนี่เลย โอ้โห แต่ก็แหลกอยู่นะเนี่ย เอฟเฟกต์คืออลังการมาก อุ้ยมาแล้วครับผม โอ้โห ไดโนเสาร์ยังไม่ทันออกตายห่าแล้วอ่ะ ดูดิ โคตรไวอ่ะ กลับล็อบบี้กลับล็อบบี้ นี่ เดี๋ยวมาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่า จะได้อะไรนะทุกคน ปึ๊บ อยากได้นี่ครับผม ไอตัวคาปูชิน่าเนี่ย โอ้โห สุ่มเลย ปุ๊บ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  มามามา ได้เป็นตาลาเลโลลุงครับ โอ้โห ได้ตาลาเลโลลุงแล้วครับงานนี้ โอ้ เกลือจะจัดเลยสุ่มอีกรอบหนึ่ง ปัง มามามา ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร โอ้โห โอ้โห เกลือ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 ขั้นสุดเลยครับทุกคนนี่มันสามารถเอามารวมร่างตัวนี้ได้ด้วยนะ นี่ รวมร่างได้นะฮะเราสามารถเอามารวมร่างได้ โดยการที่ใช้ตัวพวกนี้ นี่รวมร่างได้นะฮะเป็นขั้นพิเศษอู้แต่ดีเลยนะเนี่ยถ้ารวมร่างได้เนี่ยผมจะได้เอามาทำเป็นอันนี้ แต่ต้องใช้เงิน 1,000 นะครับ ก็แพงอยู่แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยหาเงินมา นี่คืออะไร Battle Speed คูณ3โอ้อันนี้ก็เป็นของที่เขาขายนะ โอเคครับ ก็วันนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ ถ้าอยากให้เล่นแบบนี้อีกเพิ่มเติมนะ บอกได้เลยนะทุกคน สนุกใช้ได้เลยนะครับแบบนี้ ถ้าชอบกดไลค์นะ ชอบมากๆกด sub ไว้เจอกันใหม่part หน้าครับทุกคน เจอกันครับ บ๊ายบายครับ